Welcome ค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะจะเป็น guideline นะคะสำหรับการเขียนใบลาออกจากงานเป็นภาษาสวีเดนนะคะ คือแบบบางคนบอกว่า พี่โยคะงานยังไม่ได้เลยลาออกเลยคะ ไม่ค่ะ เป็นเกร็ดความรู้ไว้หลายบริษัทแบบ ถ้าจะลาออกก็เขียนใบลาออกมาเลย และทีเนี้ยคนที่มันแบบไม่มีหัวในการเขียนจดหมาย ไม่รู้ว่าจะเขียนยังไง แล้วก็โอ๊ยไม่มีตัวอย่างดูอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็แบบจะมาแชร์ guideline เนาะเอาไปปรับเปลี่ยนนะ เอาไปปรับใช้ในตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองนะจ๊ะ ไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ อันนี้จะแบบลายๆหน่อยก็คือทำในคอมนะคะ ต้องขออภัยด้วยสำหรับสายตา ตรง A4 ขึ้นมานะคะ ตรงหัวมุมตามวันที่เลยค่ะ เป็นภาษาสวีเดนโยแค่ยกตัวอย่างวันที่ที่คุณจะต้องกรอก ตรงกลางหน้ากระดาษก็คำว่า uppsägningsbrev หมายความว่าใบลาออก ที่ประเทศนี้นะ เริ่มต้นคำว่า Hej แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็บรรทัดต่อมาตามที่โชว์เลยค่ะ จากนั้นนะคะมันจะเป็นการสาธยายว่าเราเป็นใคร มาจากไหนตำแหน่งอะไร แล้วก็ ที่สถานที่ทำงานชื่ออะไรนะคะวรรคแรกเนี่ยชื่อเราโอเคไหมข้อต่อมาเนี่ย personnummer นะคะของเราในประเทศสวีเดน ที่ถามต่อมา form rörelse หมายความว่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ตามจุดไข่ปลาปัวที่ร้านอาหารที่ทำงานของเราก็ใส่ไปในตำแหน่งนี้นะคะวรรคต่อมาไม่ต้องย่อหน้านะคะ มันเป็นเหมือนกับว่าเหตุผลที่คุณทนเจ็บ ใช่ปะเหตุผลที่เราทนเจ็บไม่ใช่ เหตุผลที่ว่าจะต้องลาออกนะคะ ข้อแรกเป็นเพราะอะไร ข้อที่2 3 4 5 6 7 ต่อมาแล้วแต่เลยว่าเหตุผลอะไรหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะ พูดตรงๆ จะลบตรงนี้ออกก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ เสร็จแล้ววรรคต่อมานะคะ เป็นเหมือนกับว่า ตามที่ในสัญญาจ้างนะจ๊ะ ว่าจะทำงานล่าสุดนะคะ บอกล่วงหน้าก่อนกี่เดือนนะคะ อย่างเช่นที่ทำงานคุณ1เดือนก็ en månad นะ ถ้า3เดือนก็ 3 månader แล้วแต่เลยนะคะ หรือว่าที่โยเขียนนะ แล้วแต่เดือนที่ให้หรือว่าตามตกลงนะจ๊ะ ตรงเนี้ย ใส่ไปด้วยก็ดีเนาะ จากนั้นถ้าเราเขียนไปแล้วว่าสมมุติ1เดือนก่อนล่วงหน้าก่อนลาออกจริงเป็นวันที่เราก็มาใส่ตรงนี้เนาะ ตามที่ตาม ในคอมเลยเนาะ มันมีแค่2ที่นะคะ ที่เราจะต้องกรอกตรงนี้ลอกไปเลยไม่เป็นไรนะ หลังจากนั้นวรรคต่อมานะจ๊ะไม่ต้องย่อหน้าค่ะ แค่วรรคลงมา จบด้วยคำว่า Med vänliga hälsningar หมายความว่าด้วยความปรารถนาดีอะไรประมาณนี้เป็นประโยคจดหมาย แล้วก็ตามมาด้วยเมืองที่เราอยู่นะคะ วันที่ที่เราเขียนจดหมายเนาะทั้งสองอย่างเลย เพราะว่ามันเป็นฝั่ง เรา เนาะที่เราจะเซ็นนะคะ แล้วก็ฝั่งเจ้านายของเราเนาะที่เขาจะต้องเซ็น ให้เรา แล้วก็เขียนชื่อแบบผู้ เขียนชื่อเราก่อน แล้วก็ชื่อของเจ้านายที่จ้างเรานะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นลายเซ็นของผู้โดนจ้างแล้วก็ผู้ว่าจ้างอะไรประมาณนี้น่ะ ให้ทำเป็นสองฝั่ง แล้วก็เนี่ยภาพรวมของจดหมายก็จะเป็นในลักษณะนี้ ให้ทำออกมา2ชุด เพราะว่าเวลาที่เจ้านายเซ็นนะเราจะได้เก็บไว้1ชุด แล้วก็ให้เจ้านายไว้1ชุด บ้านเมืองนี้ทำอะไรก็ต้องเป็นหลักฐาน มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์ในการแชร์การเขียนจดหมายใบลาออก เขียนใบลาออกจากงานเป็นภาษาสวีเดนของโยนในวันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ